สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Araya Homhual นักศึกษาหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต รุ่นที่ สิบเอ็ด ชั้นปีที่ สี่ วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดยะลา วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาพูดถึงเรื่องการประเมินความผิดปกติของมารดาหลังคลอดค่ะ การประเมินมารดาและทารกควรจะครอบคลุมทุกระยะของการตั้งครรภ์ ตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์ ระยะตั้งครรภ์ ระยะคลอด และระยะหลังคลอด ที่มีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย จิตใจในระยะหลังคลอด การประเมินความผิดปกติของมารดาหลังคลอด หนึ่ง Background นะคะ ศึกษาถึงภูมิหลังของมารดา สิ่งที่ต้องประเมินก็คือข้อมูลทั่วไปของมารดา ประวัติตั้งครรภ์ในอดีตและปัจจุบัน ประวัติการคลอด ประวัติหลังคลอดในอดีต และประวัติการเลี้ยงดูบุตรคนก่อนค่ะ สอง การประเมินร่างกายทั่วไป ภาวะซีด ประเมินจากเยื่อบุตา เล็บ ถ้ามารดามีภาวะซีดมาก อาจจะเกิดจากการเสียเลือด อาจจะทำให้เกิดภาวะช็อกได้ การเคลื่อนไหวของร่างกาย การลุกจากเตียงเร็วเกินไปหลังคลอด การอักเสบของหลอดเลือดดำ และการอุดตันของหลอดเลือดที่บริเวณขา อาการที่สังเกตเห็นก็คือ บริเวณน่องจะมีอาการบวมร้อนและรู้สึกเจ็บ ความต้องการพักผ่อนระยะหลังคลอดใหม่ๆ น้ำหนักระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ สาม หลังคลอดน้ำหนักของมารดาอาจจะลดลงประมาณ สองถึงสองจุดห้า กิโลกรัม สาม สัญญาณชีพ อุณหภูมิในระยะหลังคลอดของมารดาจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย ไม่เกิน สามสิบแปด องศา หลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้ว ชีพจร อัตราปกติ ห้าสิบถึงเก้าสิบ ครั้งต่อนาที ซึ่งจะกลับมาสู่สภาวะปกติภายใน สิบ วัน ถ้าต่ำกว่า หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีอาจจะเกิดการติดเชื้อได้ หายใจในระยะหลังคลอดของมารดา จะหายใจได้สะดวกขึ้นและเป็นปกติ ความดันโลหิตถ้าสูงอาจจะเกิดโรคความดันโลหิตสูงได้ และโรคไตค่ะ สี่ เต้านมและการหลั่งของน้ำนม ประเมินลักษณะขนาดของเต้านมและขนาดของยกทรงที่สวม หัวนม ตรวจดูการแตกแยกเป็นแผล และหัวนมบอด น้ำนม ประเมินชนิดและลักษณะของน้ำนม ต่อมน้ำเหลือง รายที่คัดตึงมาก อาจคลำพบต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้ ห้า หน้าท้องและยอดมดลูก ตรวจดูกล้ามเนื้อเรกตัสและผนังหน้าท้อง ตรวจดูการหดตัวของมดลูก ตำแหน่งและระดับของยอดมดลูกค่ะ หก กระเพาะปัสสาวะ ตรวจดูการคลั่งของน้ำปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะเต็ม และการขับถ่ายปัสสาวะค่ะ เจ็ด เลือดและน้ำคาวปลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังคลอด สิ่งที่ต้องขับออกมาทางช่องคลอดจะมีลักษณะเป็นเลือดสด ถ้าน้ำคาวปลามีลักษณะผิดปกติ ถ้ามีกลิ่นเหม็นอับ อาจจะเกิดจากการรักษาความสะอาดที่ไม่ดี ถ้ามีกลิ่นเหม็นเน่าอาจจะเกิดจากการติดเชื้อ ถ้าน้ำคาวปลามีสีแดงตลอดในระยะแรกๆหลังคลอด อาจจะเกิดการตกเลือด แปด ฝีเย็บและทวารหนัก ตรวจดูแผลฝีเย็บ ลักษณะของแผลฝีเย็บ อาการบวม อาการเจ็บ ตรวจดูบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอก ตรวจดูบริเวณทวารหนักและริดสีดวงทวาร เก้า การทำงานของลำไส้ จะประเมินจากการขับถ่ายอุจจาระใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเคลื่อนไหวของลำไส้ลดลง ความตึงตัวก็ลดลงถึง สองถึงสาม วันหลังคลอด สิบ ภาวะด้านจิตใจ การปรับตัวของมารดา ถ้าปรับตัวไม่ได้ก็อาจจะมีภาวะซึมเศร้า ร้องไห้ หงุดหงิด สิบเอ็ด ทารก การประเมินร่างกายของทารก ก็จะประเมินตั้งแต่ศีรษะ ใบหน้า ผิวหนัง ทรวงอก หน้าท้อง อวัยวะสืบพันธุ์ แขน ขา น้ำหนัก และชีพจรค่ะ สิบสอง สัมพันธภาพระหว่างมารดา จะประเมินพฤติกรรมสัมพันธภาพโดยมารดาหลังคลอดกับทารก สิบสาม ความเชื่อเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวหลังคลอด อย่างเช่นการอยู่ไฟ การรับประทานอาหาร แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงของร่างกายจะเป็นไปโดยปกติธรรมชาติ แต่ก็มีภาวะอื่นอีกมากมายที่ทำให้เกิดความผิดปกติขึ้นได้ ทั้งทางร่างกายและจิตใจ สาเหตุเนื่องมาจากในระยะตั้งครรภ์ไม่ได้ฝากครรภ์หรือปฏิบัติตัวไม่ถูกในขณะตั้งครรภ์ การดูแลมารดาหลังคลอดจึงยิ่งเพิ่มความสำคัญมากขึ้น เพื่อบทบาทของการเป็นแม่รู้วิธีปฏิบัติตัวเอง และดูแลตัวเองได้ถูกต้องและปลอดภัยจากภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ค่ะ